สวัสดีนะครับผมกลับมาพบกับครูแบงค์นะครับผมในวิชาคณิตศาสตร์เหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมก็น่าจะเป็นคาบสุดท้ายแล้วล่ะที่เราจะได้เจอกันวันนี้เราก็ยังวนเวียนอยู่ในเรื่องเดิมๆของเรานะครับผมก็คือเรื่องของสมบัติของจำนวนเต็มนะครับผมเราไปดูกันก่อนว่าในสมบัติของจำนวนเต็มเนี่ยเป็นยังไง เนาะ วันนี้เราก็จะมาทดสอบกันว่าไอประโยคเนี่ยครับผมประโยคต่อไปนี้เนี่ยที่ครูแบงค์ขึ้นมาทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับผม ว่ามันเป็น จริง หรือว่าเท็จนะครับผมเราวิธีพิสูจน์ว่ามันจริงหรือมันเท็จเอาแบบง่ายๆนะสมมติว่าเราไม่รู้เรื่องสมบัติอะไรเลยบนโลกใบนี้นะครับผมมันคั่นด้วยเครื่องหมายอะไร มันคั่นด้วยเครื่องหมายเท่ากับใช่ไหมครับเห็นว่าทุกอันเนี่ยจะมีเท่ากับ เท่ากับ เท่ากับ แล้วก็เท่ากับนะครับผมเห็นว่าทุกอันเนี่ยมันมีเท่ากับเลยถ้าเราพิสูจน์ได้ว่าค่าสองค่านี้ แต่ว่าเราทำดำเนินการทางคณิตศาสตร์มาแล้วเนี่ยครับบวกลบคูณหารอะไรมาแล้วเนี่ย ถ้าสองข้างเนี้ยมันเท่ากันแสดงว่าประโยคนั้นเป็นจริงอีกประโยคนึงก็เป็น เท็จแน่นอนเลยนะครับผมไม่ต้องคิดอะไรมากเนาะแต่ว่าถ้าเกิดเรารู้เนี่ยสมบัติของจำนวนเนี่ยมันก็จะสามารถทำได้ไวขึ้นบางทีเราอาจจะไม่ต้องคำนวณเลยก็ได้นะครับผม อย่างอันแรก คิดว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จ นะครับผมเป็น จริงนะครับผมเพราะว่าอันนี้นี่ไง ข้างในบวกกันอยู่ใช่ไหมอันนี้ข้างนอกเป็นคูณก็สามารถคูณกระจายเข้าไป ข้างในได้ก็จะกลายเป็น1คูณ4กับ3คูณ4นะครับผมหรือถ้าใครไม่มั่นใจเดี๋ยวครูแบงค์ทำให้ดูก็ได้อันนี้เราใช้สมบัติการแจกแจงเข้ามาช่วยนะครับหรือถ้าเกิดใครไม่รู้เอาแบบวิธีคนใสๆซื่อๆเลยนะ เนาะ1 1บวก3ได้อะไร1บวก3ได้4ใช่ไหมครับ4คูณ4ได้อะไร4คูณ4ได้16เนาะ ฝั่งนี้ได้16เนาะ อีกอันนึง1คูณ4ได้อะไร1คูณ4ก็ได้4นะครับผม3 4เป็น12นะครับผม4บวก12เป็นเท่าไหร่เอ่ย4บวก12ก็เป็น16นั่นเองเห็นว่าด้านนี้ก็16ด้านนี้ก็16เพราะฉะนั้นเท่ากันนะครับผมเราจะใช้วิธีนี้ก็ได้นะถ้าเกิดใครแต่ว่าใครขี้เกียจคำนวณถ้าเรารู้สมบัติข้อนี้ก็จะทำได้ง่ายเช่นเดียวกันนะครับผมเราก็ไปพิสูจน์กัน เนาะอันนี้ก็เป็นจริงนะครับจริง อีกอันนึงมาอีกข้อนึงนะครับผมอีกข้อนึง ทำเป็นยังไงเห็นไหมว่า เหมือนกันไหมเหมือนกันไหมนะครับผมเอาครูผมไม่แน่ใจว่ามันใช้สามารถถอดวงเล็บออกเลยได้ไหมผมไม่มั่นใจนะครับผมก็ เรามาดูอันนี้ก่อนก็ได้เราค่อยๆทำสมมติว่าเราไม่รู้เรื่องเลยนะเราค่อยๆทำเลย มีวงเล็บทำในวงเล็บก่อนใช่ไหมครับ3 3ไม่ใช่ละ5บวก3เท่าไหร่5บวก3ได้8นะครับผม8คูณ10ได้อะไร ได้80นั่นเอง พอมาถึงตัวตรงนี้นะครับถ้ามันไม่ได้ใส่วงเล็บ ทำเครื่องหมายไหนที่มีอำนาจเยอะที่สุดก็คือเครื่องหมายคูณนั่นเอง นะครับผม10คูณ3ได้เท่าไหร่ ได้30นะครับผม30บวกอีก5ได้เป็น35จริงไหมเนี่ย ฝั่งหนึ่ง80อีกฝั่งหนึ่ง35จริงไหมไม่จริงนะครับผมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะกลายเป็น เท็จนั่นเองเนาะถ้าเกิดใครรู้เรื่องสมบัติเนี่ยนะครับผมภายในวงเล็บถ้าถอดกันแล้วเนี่ยมันจะค่าได้ไม่เท่ากัน นะครับผม ก็สามารถตอบได้เลยโดยที่ไม่ต้องการเกิดการคำนวณเกิดขึ้นแต่ถ้าเกิดชัวร์สุดก็คือการคำนวณนะลูกแต่ถ้าเกิดใครคิดว่าขี้เกียจคำนวณเอาสมบัติเข้ามาช่วยก็ได้นะครับผม แบบนี้ทำได้ไหม ทำได้ไหมครูไม่ชัวร์ไม่ชัวร์เลย ทำในวงเล็บก่อนเลยครับผม3 1คูณ3เท่าไหร่1คูณ3ก็ได้3นะครับผม3ลบ4ได้ลบ1นั่นเองนะครับผมมีเงินอยู่3บาทไปซื้อของ4บาทก็ติดหนี้อยู่1บาทเนาะ อย่างตัวนี้1คูณ4ได้อะไร1คูณไม่ใช่1คูณ4 1ลบ4ได้อะไร1ลบ4มีเงินอยู่1บาทไปซื้อของ4บาทก็ติด หนี้อยู่อีกลบ3บาทนะครับผม3ลบ4เหลือเท่าไหร่มีเงิน3บาทไปซื้อของ4บาทก็ติดหนี้อยู่อีก1บาทนะครับผม1คูณลบ3คูณลบ1ได้อะไร3คูณ1ได้3ลบเจอลบเป็นบวกฝั่งหนึ่งได้3ฝั่งหนึ่งได้ลบ1เป็นจริงไหม ไม่จริงนะครับผมอันนี้ก็จะกลายเป็นเท็จไปโดยปริยาย นะครับผม ต่อมาอันนี้บวก นะครับผม ถ้าเราดูเผินๆเนี่ยมันก็คือสมบัติการเปลี่ยนหมู่ นั่นเองแต่เราไม่ชัวร์เราก็ไปดูก่อนว่ามันจริงไหมอันนี้5 5บวก3ได้อะไร5บวก3ได้8นะครับ8บวก2ได้อะไร ได้10นะครับต่อมาทำในวงเล็บก่อน3บวก2ได้อะไร3บวก2ได้5นะครับผม5บวก5ได้10 10เท่ากันทั้งคู่เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะกลายเป็น จริงนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะกลายเป็นจริงต่อมานะครับต่อมา10ลบ2ลบ4เอาละถ้าดูเผินๆเนี่ยเราก็จะแบบว่าคู่ อันนี้มันก็คือสมบัติการเปลี่ยนหมู่อย่างแน่นอนนะครับผมถ้าเราดูเผินๆเนาะ ดูเผินๆก็จะเป็นสมบัติการเปลี่ยนหมู่ แต่ว่าลองมาดูกันว่าสมบัติการเปลี่ยนหมู่เนี่ยของลบมีไหมนะครับผมเรามาดูกัน อย่างนี้10ลบ2เหลืออะไร10ลบ2เหลือ8นะครับผม8ลบอีก4เหลือเท่าไหร่8ลบอีก4ก็เหลือ4นะครับผมต่อมา2ลบ 4ก็ได้เป็นลบ2นะครับผมลบเจอลบกลายเป็นบวกนะครับผมลบเจอลบกลายเป็นบวกเพราะฉะนั้น10บวก2ก็ได้12เห็นไหมว่าค่าที่ได้มาเนี่ย ต่างกันมากเลยนะครับผมต่างกันอยู่มากเลย เนาะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ กลายเป็นเท็จนะครับผม เนาะ สำหรับใคร หมดหรือยังเอ่ยยังนะครับผม ในข้อที่2เนี่ยเขาบอกว่าให้หาจำนวนแทนตัวแปรแล้ว ต่อไปนี้ให้ประโยคเนี่ยมันเป็นจริงขึ้นมานะครับผมให้มันเป็นจริงขึ้นมาเราก็มาดูกันเลยว่าอันเนี้ยตัวเลขอะไรที่มันหายไปอย่างข้อ1ข้อนี้ ตัวเลขอะไรที่มันหายไปนะครับฝั่งนี้มี1มี3มี4อันนี้ก็จะมี1มี3 p ก็คืออะไร p ก็คือ4แน่นอนนะครับหรือใครไม่ชัวร์เนี่ยเราก็เอา p เนี่ยแทนค่าเป็น4แล้วเราก็ลองคำนวณดูนะครับอย่างเช่นอันนี้ครูแทนค่า p เป็น4นะฝั่งนี้ทำฝั่งนี้ก่อนนะ1คูณ3ได้อะไร1คูณ3ได้3 3คูณ4ได้อะไรได้12นะครับผมฝั่งนี้ทำในวงเล็บก่อน3คูณ4ได้12นะครับ12คูณ1ก็ได้12เพราะฉะนั้น2ข้างเท่ากันประโยคของเราก็เป็นจริงตามเงื่อนไข นะครับผมต่อมา A คืออะไรลูก ถ้าเป็นแบบนี้ ลองครูถ้าไม่รู้ชีวิตนี้ถ้าไม่รู้เลยว่ามันคือสมบัติอะไร ก็คำนวณดูครับลูกคำนวณดูง่ายๆเนาะอย่างอันนี้10คูณ3ได้อะไร10คูณ3ก็ได้30นะครับผม10คูณ5ได้อะไรได้50นะครับผม30บวก50ได้อะไรได้เป็น80นั่นเอง นะครับผมได้เป็น80เพราะฉะนั้น10คูณกับ A 10เนี่ยคูณกับ A A ควรจะเป็นอะไรถึงจะได้80เท่ากัน ก็คือ8นั่นเองนะครับผมต่อมาทำในทำนองคล้ายๆกันฝั่งนี้ b คูณ2ฝั่งนี้ยังไม่รู้ติดเอาไว้ก่อนเรามาคำนวณฝั่งนี้ดูก่อนนะครับผมฝั่งนี้ก็ เป็นอะไรเอ่ย เป็น2คูณ3 2คูณ3เป็นอะไร2คูณ3เป็น6นะครับ2คูณ5เป็น10ในฝั่งนี้นะ2คูณ5เป็น10 10บวก6หรือ6บวก10ได้อะไรได้16นั่นเองเพราะฉะนั้น2เนี่ยมันต้องคูณอะไรถึงจะได้16ก็คือคูณกับ8นั่นเองนะครับผม หวังว่าทุกคนน่าจะทำกันบ้านกันได้นะครับผมแบบฝึกหัด ที่10นะครับผมข้อ1ใหญ่กับข้อ2ใหญ่นะครับผมหน้า49ทำมาส่งด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ครูแบงก์ก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้แหละใครไม่เข้าใจตรงไหนก็หลัง intro มี ID Line อยู่สามารถ add มาถาม LINE หาครูแบงค์ได้ผมสำหรับวันนี้ครูแบงค์ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย